ไปดูกันนิดนึงนะเรื่องของมาครองนะก็นี่คือความสัมพันธ์อีกมุมหนึ่งนะระหว่างของฝรั่งเศสแล้วก็จีนนะมาครองเนี่ยก็ ออกมาออกมาพูดแล้วนะยอมรับเลยว่าธุรกิจ อี อี วี จีนเนี่ยนะกำลังจะเข้ามาทำลายยุโรปอย่างป่นปี้นะครับแล้วก็มาครองเนี่ยก็เป็นเป็นฝรั่งเศสไม่ค่อยได้รับผลกระทบเรื่องของยอดขายรถอะไรอยู่แล้วเยอรมันจะได้รับผลกระทบมากกว่าตอนนี้เราจะเริ่มเห็นภาพเยอรมันกับฝรั่งเศสไม่เหมือนกันนะแต่เยอรมันจากฝรั่งเศสเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะกีดกันการค้าจากจีนแบบเต็มตัวเลยนะฮะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะที่บูมเบิร์กวิเคราะห์นะ
Given the ongoing tensions, how productive would you say his visit was to China?
I think it was important that Mister Dombrovskis came here to Beijing. He's coming just after the European Union, uh, to many people's surprise here in Beijing, announced that investigation into subsidies for electric cars. Uh, he has, uh, while he was here in Beijing, said that the E U will be more forceful in protecting its trade rights. Uh, in response, uh, after meeting with the Vice Premier He Lifeng, uh, Vice Premier He said, Uh, the E U should act with caution, that uh, the European Union keeping its markets open would be good for Europe, would be good for China, would be good for climate change and cooperation across the board. China has not signaled what it might do in retaliation if the E U were to make, uh, uh, take sanctions or put tariffs in place. But I think the impact of any tit for tat would be quite huge for both Europe and China.
ก็อ่ะค่อนข้างที่จะหนักหนาพอสมควรแล้วกันเออไปดูกันนิดนึงนะเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเออทำไมถึงทำไมมาครองเนี่ยถึงได้ ค่อนข้างที่จะ เออ เป็นห่วงเรื่องนี้อ่ะคุณดูนะคุณดูเรื่องนี้ก่อนนี่อันนี้กราฟนี้ของ ของบูมเบิร์กนะฮะวิเคราะห์ไหมน่าสนใจนะทำไมถึงต้องเป็นห่วงเรื่องนี้อ่ะคุณดูอันแรกก่อน เรื่องของ electrical machinery เนี่ยถ้าเทียบการค้าระหว่างยุโรปกับ กับ จีนนะฮะเชื่อหรือไม่ว่าใครขาดดุลหรือใครได้ดุลนะฮะ การส่งออกของยุโรปไปจีนเนี่ยคือจุดสีฟ้า แต่การนำเข้าจากยุโรปนำเข้าจากจีนเข้ายุโรปเนี่ยคือจุดสีแดง เมื่อไหร่ก็ตามที่จุดสีแดงเนี่ย วิ่งไปทางขวาคือมากกว่าจุดสีฟ้านั่นหมายความว่ายุโรปขาดดุลจีนได้ดุลจีนคือสีแดงสีแดงมากกว่าสีฟ้าเห็นไหมสีฟ้าคือยุโรปสีแดงคือจีนเห็นไหม จีนชนะนะในมุมของ machinery นะฮะ ยุโรปเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะ จุดที่สูญเสียอธิปไตยเรื่องของ machinery เรื่องของเครื่องจักรนะฮะ แต่จริงๆมันสูญเสียมานานแล้วล่ะนะหลายคนไม่อยู่ในวงการจะอาจจะไม่ได้ทราบนะส่วนผมเนี่ยอยู่ในวงการเนี่ยผม ผมก็ทราบเรื่องนี้มาโดยตลอดนะฮะเครื่องจักรที่ดีที่สุด ไม่ได้ยุโรปแล้วนะเครื่องจักรที่ดีที่สุดถูกผลิตที่จีนนะฮะเราถึงต้องไปทำเครื่องจักรในจีนนะผมเองก็มีการทำโปรเจกต์ในจีน เยอะนะเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรนะครับอย่างเครื่องเอ่อ quilting เนี่ยนะถ้าย้อนไปสมัยสัก สี่สิบห้าสิบ ปี ต้องย้อนไปขนาดนั้นเลยนะ ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ชื่อมามุดนะมามุดก็คือแมมมอสนะเป็นภาษาเยอรมัน เออไอมามุดเนี่ย เป็นเครื่อง quilting ที่ดีมากนะแล้วก็เยอรมันทำแบบ perfect มาก ข้อเสียของเครื่องจักรเยอรมันคืออะไรรู้ไหมมันเหมือนไอ้กล้องไลกาพอสุดแล้วมันไม่ทำต่อ คือของฉันดีแหละ perfect คือจะคิดจนมัน perfect แล้วก็ นี่แหละโปรไอ้เครื่องจักรแบบนี้แหละ mechanic แบบเนี้ยมัน perfect ละ ไม่เปลี่ยนละใช้ยาวๆไปเลยอีก สิบยี่สิบ ปีมันก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับจนกระทั่งจีน จีนก็ไปแกะแบบแรกๆก็มันยังไม่ค่อยดีนะก็ทำตามทำตามสักพักเนี่ยจีนเขาพัฒนาไปเรื่อยนะปัจจุบันเนี่ย ทำดีกว่า นะจนไอ้มามุดเนี่ยมันก็ตายไปนะก็คือตายเลยนะคือมันมันไม่มีใครเอาอ่ะเพราะว่าจีนทำได้ดีและราคาถูกกว่า นะฮะจนกระทั่งหลังๆเนี่ยจีนเนี่ย ราคาแพงกว่า ราคาแพงกว่าย้ำนะเครื่องจักรจีนเนี่ยราคาแพงกว่ายุโรปนะฮะแล้วก็เเราจะเห็นงานเนี่ยที่แฟรงก์เฟิร์ต ฮัมบวร์กหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย <coughs> ที่มีการจัด ไอตัว <coughs> ไอตัว exhibition นะของ machinery เนี่ย <coughs> อยู่ดีก็ขันคอ เราจะเห็นไอตัวจัด exhibition machinery เนี่ย บริษัทจีนไปเยอะเลยนะไปจัดอยู่ที่ยุโรปนะฮะแล้วก็สุดท้าย คนยุโรปนี่แหละซื้อเครื่องจีนนะฮะไปใช้นะฮะอย่าง อย่างวงการวงการนี้ไม่รู้แต่วงการที่นอนเนี่ยอย่างผมอยู่ในวงการการผลิตเครื่องนอนอยู่แล้วนะฮะเครื่องจักรของโรงงานผลิตที่นอนในยุโรป ทั้งหมดพูดได้เลยว่าทั้งหมด มาจากเมืองจีนนะฮะ แทบไม่เหลือแบรนด์แบรนด์เอ่อ แทบไม่เหลือแบรนด์ยุโรปแล้วอะอยู่ไม่ได้นะแล้วก็ไม่ได้ดีกว่าแถมแพงมากเพราะกลายเป็นว่า cost เขาสูงก็เลยแพงแต่ว่าไอ้ความแพงไม่ได้ว่าแพงเพราะมันดีนะฮะกลายเป็นอย่างนั้นไปนะฮะแล้วก็บางตัวเนี่ยจีนขายแพงกว่าด้วยนะเพราะจีนดีกว่า stable กว่าคุณภาพมากกว่า <laughs> มันเป็นมันถึงจุดนี้ได้ยังไงนะฮะก็ดูจากจุดสีแดงกับจุดสีน้ำเงินก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะถ้าในมุมของ electrical machinery part ไม่เห็นฝุ่นนะเรียกว่ายุโรปขาดดุลการค้าจีนไม่เห็นฝุ่นนะเรามาดู section ต่อมานะเรื่องของ nuclear reactor boiler machinery ยุโรปก็สู้จีนไม่ได้นะฮะจีนก็ดูเดี๋ยวยอดสีแดงก็ยังแซงอยู่ดีนะเพราะฉะนั้น หนักนะฮะ เอ่อพลาสติกสู้ไม่ได้ organic chemical สู้ไม่ได้นะครับสิ่งเดียวที่สู้ได้คุณเห็นไหม ก็คือไอ้ vehicle ไอ้อันตรงกลางเนี่ย vehicle in excluding train ไม่นับรถไฟนะ เพราะรถไฟจีนทำได้ดีกว่าแล้วทำได้ถูกกว่าและดีกว่า ถ้านับลวกรถยนต์นะมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่นับรถไฟนะ อันนี้ยุโรปยังยังได้อยู่ยังได้ดุลอยู่นะก็เรียกว่าส่งรถยนต์เนี่ยจากยุโรปเพราะยุโรปเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องรถยนต์นะผลิตรถยนต์ auto อะไรต่างๆเนี่ยส่งไปที่จีนเนี่ยนำเข้าจากยุโรปไปจีนเนี่ยยังเยอะกว่าอยู่นะแต่ไม่นับรถไฟนะถ้านับรถไฟด้วยเนี่ยจีนก็จะแซงนะฮะ เหลือเขาเรียกว่าเหลืออธิปไตยสุดท้ายแล้วที่กำลังกำลังจะโดนยึดเพื่อนๆเข้าใจภาพไหมว่าทำไมมาครองถึง เต้นอิบอายเลยนะฮะว่าเฮ้ย มันจะต้องแบนเรื่องนี้นะเรื่อง อี วี อะไรเนี่ยไอไอแบตเตอรี่แบตเตอรี่ต้องแบนต้องบล็อกต้องตั้ง barrier ต้องตั้ง trade war นะไม่ให้เข้ามาอีกแล้วนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยยุโรปตายนะฮะนี่คืออธิปไตยสุดท้ายละสุดท้ายจะขาดดุลการค้า จีนมันมันไปซะหมดเลยนะครับก็เตรียมทุ่มงบไอตัวเก้าร้อย billion เนี่ยนะฮะโอ้โหเก้าแสนกว่าล้านเลยนะดอลลาร์สหรัฐเนี่ยต่อปี มาจัดการเรื่องนี้นะฮะก็น่าสนใจนะว่าเอมานูเอลมาครองเนี่ยจะดันเรื่องนี้สำเร็จไหมแล้วก็แต่ฝั่งเยอรมันเนี่ยดูเหมือนจะอีหลักอีเหลื่อนะไม่เห็นด้วยเพราะว่าเยอรมันเนี่ยก็เป็นค่ายที่ไปลงทุนที่จีนเยอะไม่ว่าจะเป็นเบนซ์นะ บี เอ็ม Volkswagen นั้นภาพมันย้อนแย้ง ถ้าไปทำอย่างนั้นแล้วธุรกิจอย่างนั้นที่ ที่จีนของเยอรมันดับนะฮะเยอรมันเนี่ยพึ่งพา sector ที่เป็นรถยนต์เยอะนะฮะแล้วถ้าเบนซ์เป็นอะไรไป บี เอ็ม เป็นอะไรไปนะฮะ Audi Volkswagen เป็นอะไรไปเยอรมันที่ตอนนี้ก็ย่ำแย่อยู่แล้วเนี่ยมันจะหนักไปกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหตอนนี้เถียงกันไม่จบนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจนะสำหรับภาพนี้ที่ต้องติดตามกันเลยนะอธิปไตยสุดท้ายของยุโรปแล้วนะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนิดนึงนะอยากให้อยากให้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องเต้นกัน